องมื้อนี้มาเบิ่งกัน
โอเคโชคดี
สองคนนี้เขาคุยกันนะ
สบายดีเออโอเค
อีกคนคุยอย่างอีกคนคุยอย่าง
หัวเขาอ้วนอยู่แต่เตี้ย
สรุป อ่าน
แต่ ผู้จัดการน่ะเขาอ้วนสูง
สรุปแล้วคุยกับผู้ใดนี่
จากกูคุยกับต้นไม้
รถมอเตอร์ไซค์สีน้ำตาลคันใหญ่ๆ
อ่า
เออนั่นมอไซค์คันใหญ่ตรงไหนวะ
อ้าว
ก็ใหญ่อยู่เลย
ร้อยเศร้าหา
บ่แคสบ่จัก
อ๋อมันใหญ่กว่ารถเจ้า
อืมมันใหญ่กว่าเล่านี่เอาเบิ่ง สิคุยกันลงตัวบ่มื้อนี้เอาเบิ่ง
จังว่าเอา
เอาเบิ่ง
ที่ลงโตว่าเอามึงเบิ่งอะ
เขาชื่ออะไรนะ
อ้าว
ไม่ผู้จัดการชื่ออะไรนะ
เขาบอกว่ากู
เอ อดิ
ชื่ออะไรนะ
ก็บอก
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
คนไหน
ผู้จัดการอ่ะ ผู้อ้วนอ่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาขึ้นเข้าโตคิ้วโตเลยบัดนี้เอา
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
บ่ฮู้บ่ฮู้
นี่นี่ระวัง
ฮะ
อ่ะ
หัวตัวเล็ก
ชื่อนี่ได้ว่าลืมเลย ผู้จัดการคนนี้ชื่อชื่ออะไรพี่ผมลืมแล้วนี่
ลืมคือกันนึกบอกคือกันเอาโทรถามไม่ยิง
ฮ่า ทำงานอยู่นี่เป็นปีนะไม่รู้จำชื่อผู้จัดการไม่ได้โธ
มันบ่อกอยู่มันนั่นน่ะ
จะผีช่างนะ
ลืม กระโดนแล้วเนาะบ่ได้มาหามานี่ก็เป็นปี
อืม
ยายพร
แล้วตัว เออจบแล้วจบข้าวแล้วจบข้าวแล้ว
พูดได้ว่าชื่อนี่อะไรวะ ยังตี
รับโทรศัพท์แล้ว
ยังตี ยังเดี๋ยวมาต่อกันดีนี่
ฮัลโหล
เอาเบิ่งสิจำจำหมูได้บ่
ฮะ
อ๋อจำอืม
มาได้เบาเล่าได้บัด
ซื้อเสือกับกับเบอร์ดี้แล้ว
คุยกันไปคุยกันมาจำบ่ได้ ชื่อนี้ได้ดีลืมเลยนะ
โอ้ซื้อเสือกี่ขวด
ชื่อไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้
อัน
เคยบอกอยู่
อีช่างเลย
ซื้อเสือก็สี่สามร้อยไอ้สี่ร้อยสาม สามสิบแปดบาท
บาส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  ชื่อบาสอืม
แล้วเบอร์ดี้
พี่บาสพี่บาส
ผัวเขาตัวเตี้ยผัวเขาตัวเตี้ยกูบอก
ผู้จัดการบาสผัวเขาอันชื่อช่างดีพี่ยิ่งเขาเอินอยู่
ก็นั่นแหละมันแค่เก้าร้อยกว่าบาทเอง
พี่ช่างดี
ผัวเขาไม่รู้หรอก
เออ ยายพรชื่อผู้จัดการบาส
เออชื่อบาส
อืมฮันนี่ยายพรเราจำได้แล้ว
นึกชื่อไม่ออก
กูจะตีนถีบคนไทยนี่ล่ะ
เออสรุปแล้วว่าผู้ใดกันแน่นี่สรุปแล้วสองคนนี่ว่าผู้ใดกันแน่
กูจะตีนถีบคนไทยละตอนนี้
ฮะเอื้อยว่าผู้ใดกันแน่เอา
ฮะ
สรุปแล้วสองคนมันจะว่าไผกันแน่
จักยังวะกูว่า เอาสรุปเอาสรุปเอาสรุป
ว่าไผยายยายพรยายพรยายพร
ก็ผู้จัดการชื่อบาสนี่แหละ
เออ
อ้าว
แล้วว่า
เน่จีฟ้าขึ้นข้างบนว่าสิแม่นคนเดียวกันบ่
เออ
ข้างบนเนี่ย
เออเออ
เออ
เออ
คน
แล้วแล้วคนนี้คิดว่าผัวเรา สูงหรือว่าผัวเราต่ำเอา
บ่สูงกันยังวะ
อ้วนเลย อ่าน
หัวเขาไม่
เตี้ย
ยาย
สูงเตี้ย
อ้าว
หัวหัวเขา
ตัวใหญ่
เอา
เขามาใส่เสื้อขาวอยู่
เออห่านมือวานมือวานเขาใส่เสื้อขาวมา
เออ แล้วหัวเขาตัวเล็กเหรอ
อ่า
ก็บอกว่าเตี้ยก็ไม่ได้อ้วนมาก
เออ
ไม่ใช่เขาไม่อ้วนมากแต่ผู้จัดการอ้วนกว่า
เอออ่า
เอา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 สรุปแล้วว่าอย่างไรบางอย่างนี่เอา
เออ ชีวันได้นี่เบิ้ง
เออเออแล้ว
ตัวเล็ก
เอากูกูเศร้าเถียงแล้วกูเศร้าเศร้าเถียงกันละ
เออ
ก็ถามเขาอยู่ว่าไปไหนมาเขาบอกไปวิ่งงาน
ห่าน
เขาไม่ค่อยมา
อ๋อ
อ๋อ
เขาหายหน้าไปค่ะ
เขาบ่ได้มาเขาวิ่งงานแล้วตอนนี้ฮัน
เขาวิ่งงาน
เอาเบิ้ง
ก่อนเขามาประจำ
เออ
ขับรถพาเมียเขาเต็มงาน
ตอน ตอน ตอนนี้ก็งงแล้วจะคุยกันเรื่องจังนี่ตอนนี้ก็งงกันเลย
สรุปแล้วคนเดียวกันอ่ะจบเออคนเดียวกันจบ
คนเดียวกัน โอ
บัดนี้ผู้ใดใหญ่ผู้ใดน้อย
้ อืม
บ่ คนไหนใหญ่คนไหนน้อย
บ่ฮู้เลยนี่ข้อยก็งงเลยว่าคุยกันเรื่องใดกันแน่
ให้เรานึกก่อนให้เรานึก
โอ้เดี๋ยวเรานึกได้
เออเรานึกก่อน
มันมีสองคนเดียวกับมัน
มันมีสองคนอยู่กัน
อะไรน้องเขาคนไหน
มึงก็บอกมันทับสนอีกแล้วมึงก็ดี
อันนี้ อันนี้
ฮะ
ไหนน้องเขาคนไหน
อ้าวน้องเขาคนใดวะนี่
ไอ้บอกมีน้องด้วยน้องเขาก็ดี
อ้าว
น้องอะไรอีกพูดตอนไหนวะ
น้องอีกแล้ว เออวันนี้น้องอีกแล้ว
เมื่อกี้พูดอยู่
อ้าว
เอา
พูดทีแรกนะ
ตายตาย พูดตอนไหนวะ
เห็นแล้วมัน
เมื่อกี้บอกว่าเขาก็ดีอยู่อ่ะ
อ้าว
พูดทีแรกอ่ะ
เอา
อ้าว เออคนไหนบ้านี่
อ๋อ
คนไหน
ความหมายค่อยบอกว่า
เออ
พูดถึงน้องเขาก็นิสัยด
โอี
ก็ตัว้เขานั่นแหละ
อ๋อเรียกเขาน้อง
เอ
เออ
อก็เขาอายุน้อยจะเรียกเขาพี่หรือไง
อ๋อ
แล้วมาน้องเขาก็
เขาอายุน้อยอะไร
อืม
มีน้องอีกโจ้
เห็นไปมากงงเลยนี่พี่เนาะงงเลยเนาะไง
เออกูเลยงงกูเลยให้คำตอบฮะ
น้อง นี่เขาเรียกผู้จัดการว่าน้อง
เออเจ้าอ้าว
อ้าว
น้องเขาก็
เออกระทือกแล้ว
เอาค่อย
เออเราเป็นพี่เด้
ค่อยก็ไม่ได้มาอยู่ประจำเนาะทำไงล่ะเออก็เขาอายุน้อยกว่าเราเราก็เออ
อืม
ที่ที่คนนี้เราเรียกกระทือกแล้วเนาะ
อืม
เออ
โอ
แต่เจ้าว่ามีน้อ้งอีกเจ้าผู้จัดการมีน้องเนาะจะคน
เอาไปเอามาเกือบเลยเนาะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเป็นคนละเรื่องเกือบไม่ได้
เกือบจำกันอะไรเลย สรุปแล้วสองคนนี้คุยกันเรื่องคนคนเดียวกัน
เออเกือบไม่ได้เออหนึ่งเก้าหนึ่งมาละโอ้ย
เออเกือบได้เอิญหนึ่งกับหนึ่งมาเคลียร์เลยนี่
คนเดียวกันแต่ว่าคนละ
โอ้
นี่นะ
อย่าง
เอาคนคุยอันนั้น ว่าว่าคนเดียวกันแต่คุยกันคนละอย่าง
โทรหนึ่งคนหนึ่งมาเคลียร์ใจพ่อเนี่ยนี่
เออ
เขามีน้อง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้นะพ่อพี่น้องได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ่ไหวหัวเลยนี่ยายพ่อเฮ็ดเช่นคัก